สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรามาลงพื้นที่ตำบลตันหยงโปค่ะ เราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
How come I take baby when I'm with you? You're the only one who makes me laugh.
ตำบลตันหยงโปเป็นพื้นที่ที่เป็นแหลมทอดยาวออกไปในทะเลอันดามัน มีป่าชายเลนขึ้นอยู่รอบหมู่บ้าน ในส่วนพื้นที่บนแหลมมีไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเรียกว่าต้นปาบ มีลักษณะคล้ายต้นมะม่วง หรือทางชาวมุสลิมเรียกว่าต้นโป ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ต่อมาเรียกว่าบ้านตันหยงโป ซึ่งคำว่าตันหยงในภาษามลายูแปลว่าแหลมนั่นเองค่ะ พื้นที่ตำบลตันหยงโปมีป่าไม้ชายเลนครอบคลุมพื้นที่ทุกหมู่บ้าน มีป่าไม้อนุรักษ์อีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ด้วย เช่น ช้างหน้าขาว ลิง ต่อมาจะเป็นวิถีชีวิตและการประกอบอาชีพของคนในตำบลตันหยงโป อาชีพที่สร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักของตำบลตันหยงโป ก็คือการทำกะปิของคนในหมู่บ้านบากันเคยนั่นเองค่ะ ตำบลตันหยงโป อำเภอเมือง จังหวัดสตูล แห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านกะปิอร่อยที่สุดของจังหวัดสตูล ด้วยชื่อเสียงความอร่อยของตัวเคย ทำให้หมู่ที่สามบ้านบากันเคยทำกะปิขายเป็นรายได้หลัก นอกเหนือจากการทำประมงพื้นบ้าน หมู่บ้านกะปิบากันเคยแห่งนี้ไม่เคยเสื่อมเสียในเรื่องนำสิ่งของเจือปนในกะปิ ชาวบ้านที่ทำกะปิที่นี่ยืนยันว่าหากวัตถุดิบคือตัวเคยไม่มี ก็จะหยุดแปรรูปเปลี่ยนไปทำประมงประเภทอื่นแทน แต่หากถึงฤดูตัวเคยชุกชุม ก็จะหันมาทำกะปิกัน ทำให้ที่นี่มีคนมาศึกษาดูงาน และซื้อกะปิไปบริโภคเป็นของฝากกันจนขึ้นชื่อ จากการที่ไปสอบถามขั้นสัมภาษณ์ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนแรก หลังได้ตัวเคยมานำไปล้างกับน้ำเค็มที่สะอาด เก็บเศษใบไม้หรือสิ่งที่ไม่ต้องการออก จากนั้นนำไปตากแดดแดงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อได้ตัวเคยที่มีความแห้งปานกลาง คลายกุ้งแห้งแล้วนำไปคลุกกับเกลือเม็ด พักไว้ก่อนนำเข้าเครื่องบดหยาบๆหนึ่งครั้ง
และนี่นะคะก็คือสถานที่จำหน่ายกะปิตันหยงโปนะคะ เราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นกะปิที่ทางชุมชนวางจำหน่ายกัน และจำหน่ายในรูปแบบทั้งขายปลีกและขายส่ง และมีตัวแทนจำหน่ายอีกด้วย ถือเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนบากันเคยเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับเคยนอกจากแปรรูปเป็นกะปิแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังแปรรูปเป็นกุ้งส้ม หรือจะซื้อมากินแบบสดๆ ทอดกับไข่ก็อร่อย หรือจะกินแบบกะปิเพียวๆ จิ้มกับมะม่วงก็อร่อย โดยราคาขายส่งกะปิกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท หรือต้องการแบบกระปุกกระปุกละ ห้าสิบ บาท ส่วนกุ้งส้มกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กุ้งแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อมาคืออาชีพหลักของคนในชุมชน คือการทำประมง ชาวบ้านบากันเคย และชาวบ้านอื่นๆในตำบลตันหยงโปนั้น ส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมงพื้นบ้าน ด้วยเครื่องมือประมงที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน เช่น การวางอวน ใส่ปลา ตกเบ็ดและรุนเคย เป็นการทำมาหากินที่เอื้อต่อธรรมชาติ ทำให้พวกเราหากินอยู่กับทะเลได้จนถึงปัจจุบัน
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่าเหมือนกลอนเปล่าที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์เป็นคำพีร์คือกวีคือกวีที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ค่ะและสำหรับที่นี่นะคะก็คือธนาคารปูม้าบากันเคยอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
ชุมชนของตำบลตันหยงโปนั้น มีธนาคารปูม้าอยู่ภายในหมู่บ้านด้วย ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าธนาคารปูม้านั้นคืออะไร ธนาคารปูม้านั้นคือ การนำปูม้าที่มีไข่ติดหน้าท้องมาฝากไว้ที่กระชังที่อยู่ในทะเล หรือถังน้ำในโรงเรือน เมื่อแม่ปูม้าเขี่ยไข่ออกจากหน้าท้องแล้ว จึงนำแม่ปูไปปล่อย หรือนำไปขาย หลังจากนั้นไข่ที่ถูกเขี่ยออกมาจากตัวแม่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อน หลังจากนั้นจะนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติ และกินอาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติ จนเติบโตเป็นปูม้าขนาดใหญ่ต่อไปนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลตันหยงโปค่ะ
ซึ่งมีชื่อว่าสะพานสายรุ้งเราไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
สถานที่แรกที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันเยอะที่สุดก็คือ สะพานหลากสี ความโดดเด่นก็ตามชื่อของสะพานเลยค่ะ มีสีสันที่สวยงาม อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ลงเรือไปสู่เกาะต่างๆ หรือลงเรือไปสันหลังมังกรก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนมากที่สุดก็คือ รีสอร์ทชุมชนบ้านบากันเคยค่ะ เป็นบ้านพักเรียบง่ายริมทะเลแบบวิถีชีวิตดั้งเดิม มีบริการห้องพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มาดำน้ำ ล่องเรือไปชมสันหลังมังกร ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์ เพราะมีบริการที่พัก อาหาร และการพาไปเที่ยว ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำ ทาน และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิต ใช้ชีวิต เหมือนกลอนเปล่า เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์ เป็นคำพีร์ คือกวี คือกวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ค่ะและจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการลงพื้นที่ตำบลตันหยงโปของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You're listening to Oncle Jazz.